สวัสดีครั้งครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะได้ทำการ เปลี่ยนดินในกระถางนะครับให้กับไม้หนองแหนโซโคต้นนี้ ซึ่งเราเคยเข้าลวดไว้ตอนไปออกบูธนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะ เปลี่ยนวัสดุปลูกเปลี่ยนใส่กระถางดินเผาทรงค่อมให้เขาไว้ เพื่อเตรียมออกนำไปจำหน่ายตามที่บูธที่เราจะออกต่อไปนะครับ เราถอดออกจากกระถางเดิมนะครับแล้วก็แค่ดินเก่าออกนิดหน่อยนะครับ ก็นำมา วางตำแหน่งตรงกลางของกระถางใบที่เราจะเปลี่ยนใหม่นี้นะครับแล้วก็ใช้วัสดุปลูกนะครับกลบโดยรอบ ให้เขา อาพอ ตั้งลำต้นได้ไม่ต้องแน่นมากนะครับให้หลุมๆไว้เพื่อให้เขาตั้งตัวและก็เดินรากกินปุ๋ยได้ที่เราใส่ไว้ แล้วเมื่อเขา แตกกิ่งแตกใบเพิ่มขึ้นมาก็เป็นอันว่า เขาพร้อมที่จะ ออกดอกให้ได้ชื่นชมแล้วเพราะว่าไม้ เหล่านี้อายุเขาสิบกว่าปีแล้ว ถึงเกณฑ์ที่จะมีดอกได้แล้วแต่ว่าต้องได้รับแดดเต็มๆนะครับ ฮะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ